หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหว้านพัฒนา ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้านประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน เดิมพื้นที่บ้านหว้านพัฒนา อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นหมู่บ้านที่แยกตัวออกมาจากหมู่ที่ ห้า บ้านหว้าน ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านหว้านพัฒนา ห่างจากที่ว่าการอำเภอนาคู เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตร มีจำนวนประชากร รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนที่อยู่จริง แยกเป็นชาย สองร้อยสิบสาม คน หญิง สองร้อยยี่สิบสี่ คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยหกสิบหก ครัวเรือน อ้างอิงจากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน การใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการลดรายจ่ายครัวเรือนทั้งหมดใช้พื้นที่ว่างบริเวณบ้านปลูกผักไว้กินเองในครอบครัว เป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ด้านการประหยัดครัวเรือนมีการออมเงิน หรือการเข้าร่วมสมาชิกออมทรัพย์ต่างๆ ภายในชุมชน ด้านการเรียนรู้มีการสืบทอดและใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาชุมชนและสังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นองค์ความรู้ที่ถูกสั่งสมมาอย่างยาวนานจากบรรพบุรุษ และมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตและการพัฒนาชุมชน ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชุมชนมีการคัดแยกขยะในหมู่บ้าน ชุมชนมีการเรียนรู้การแยกขยะแต่ละประเภทและวิธีการแยกขยะที่ถูกต้อง ให้สามารถนำกลับมารียูสหรือรีไซเคิลได้ อีกทั้งขยะเหล่านี้ยังสร้างมูลค่าได้อีกด้วย ด้านการเอื้ออารีต่อการชุมชนมีการดูแลช่วยเหลือคนจน คนด้อยโอกาสและคนประสบปัญหา การสร้างความมั่นคงทางอาหารชุมชนมีการจัดกิจกรรมสนับสนุนให้ผู้คนในชุมชนปลูกผักปลอดสารพิษไว้ใช้บริโภคภายในครัวเรือน และยังมีศูนย์พันธุ์เมล็ดข้าวที่เปรียบเสมือนการนำผลผลิตมารวมกันและจำหน่าย สร้างรายได้ให้คนในชุมชนเป็นจำนวนมาก มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเอง กลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชนปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ มีการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ มีและใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานและสมาชิกในชุมชน มีส่วนร่วมวางแผนตัดสินใจ มีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน เช่น กลุ่มสมุนไพรแปรรูปน้ำอัญชัน เสาวรส ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหว้านพัฒนา ด้านกิจกรรมจิตอาสาชุมชนมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาตลอดทั้งปี เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองให้กับคนในชุมชน และนี่คือหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหว้านพัฒนา ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์